ทุกคนกำลังจะกลับบ้านค่ะ แต่ว่ามาเจอเกาลัดป่า <laughs> มือ มือพี่พิมเก็บเห็ดขอนสนนะดำปิดปีเลย เก็บเกาลัดไปอบทุกคน ลูกมันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เนี่ย แต่ว่าเราไปใส่ตู้อบ เพราะว่าเขาเพิ่งจะเริ่มร่วงนะ เพิ่งจะร่วงเนาะ ใส่กระเป๋าเสื้อไปเพราะว่าตะกร้าเต็มแล้ว โอ้โหตอนนี้แบบมือ มือแบบสกปรกมากเลย เพราะว่าเห็ดขอนสนตรงหัวหมวกเขาจะเป็น เอ่อ ขุยๆทุกคนเขาจะเป็นขนๆเนาะ นั่นแหละมันก็เลยทำให้มือเลอะนะคะ ใส่กระเป๋าเสื้อ เขาเพิ่งจะเริ่มร่วง เพราะว่าวันก่อนพี่บิมผ่านมามันยังไม่ร่วงเลยทุกคน อันนี้เขาเพิ่งจะเริ่มร่วงแล้วนะ นี่ อยู่ด้านหลังนี่คือนะ ปกติพี่บิมไม่เคยทันเลยนะเกาลัดพวกเนี้ย เพราะว่ามันจะมีคนมาเก็บ ไม่เคยทันเขาเลยอ่ะ วันนี้ตั้งใจเดินผ่านมาตรงนี้เลยนะ เดี๋ยวจะไปใส่ ไปใส่เตาอบ ใส่ปลาส้ม จะได้กิน จำนั่งดูหนัง อืม ชอบจริงๆเลย ใส่เสื้อไม่มี ไม่มีถุงอะไรมาเผื่อเลยนะ เพราะคิดว่าจะไม่ได้ ไม่ได้ เอ่อ ไม่ได้เห็ดเยอะนะคะ เดินผ่านแล้วไม่เห็น เอาหมดเลยนะเนี่ย เพราะว่าปีที่แล้วไม่ได้กินเลยทุกคนไม่ทัน มีคนมาเก็บก่อน อุตส่าห์เดินมาเฝ้ามา อันนี้ตลอดลืมทุกคนเก็บเต็มตะกร้า ไม่มีที่ใส่ก่อนละใกล้จะมืดแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าอยู่บนถนนนะ ไม่ได้อยู่ในป่าแล้วเนาะ อยู่บนถนนแล้วนะคะ อืม หนึ่งเม็ด แสดงว่ายังไม่มีใครมาเก็บทุกคน เพราะว่า มันเพิ่งจะแตก ลูกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ต้องเหยียบ ไม่มี ไม่มีเม็ด บนถนนก็มีทุกคน มองไม่ค่อยเห็น อืม กระเป๋าเสื้อเลอะแน่ๆ แต่ไม่เป็นไรค่ะซักได้ อุ้ยต้องก้มอ่ะถึงจะเห็นทุกคน ได้กินเกาลัดต้นนี้แหละ ปกติไม่เคยทันเลย เดี๋ยววันหลังมาใหม่ เดี๋ยววันหลังจะมาใหม่ ได้เยอะแล้วนะ รู้สึกกระเป๋าหนักแล้ว ต้องก้มนะทุกคนไม่ก้มไม่เห็นจริงนะ ไม่ก้มไม่ได้กิน ปวดหลังเลยทีเนี้ย อันนี้คือ ลูกสนเนาะ ไม่ใช่ลูกโอ๊ก มือเลอะมากเลยตอนเนี้ย นี่อันนี้ นี่คือต้นเขานะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ย สองต้นเนี่ย โอ้ยฝั่งนี้ก็เยอะ ฝั่งนี้ก็เยอะเลย อืม ตอนแรกนี่เอาไปคั่วไม่เป็นนะทุกคน เห็นน้องปุ๋ยสะใภ้สะใภ้เม็กซิกันกิน เอ๊ะทำยังไง อุ๊ยพอใส่เตาอบเท่านั้นแล้วทุกคน ถึงบางอ้อ ถึงบางอ้อเลย อร่อยมากๆ แต่อันนั้นคือลูกใหญ่ซื้อมาเนาะ ผ่านิดนึง ใส่น้ำในถาดนิดนึง แล้วก็ใส่เตาอบ แป๊บเดียว แต่อันนี้น่าจะแป๊บเดียวเพราะว่าลูกเล็กนี่ น่าจะสุกเร็วเต็มกระเป๋าเลย โอ้ยคราวนี้เป็นทีของพี่พิมพ์นะได้กิน คราวที่แล้วมีคุณลุงคนหนึ่งเก็บไปเต็มกระเป๋า เต็มถุงอะ คุณลุงเก็บเต็มถุงเลยอะโอ้ยเจ็บเนี่ยปวดเอว ปวดเอวเลยอะ เพราะว่าก้ม คิดไม่ผิดเลยที่แบบเดินมาฝั่งเนี้ยทุกคน เพราะว่า ปกติจะเดินกลับทางสนามฟุตบอลแล้วนะ จะไม่มาทางนี้แล้วนะ แต่คิดว่าแบบเผื่อเกาลัดร่วงจะได้กิน ร่วงจริงด้วยอ่ะ โชคดีมากๆ ขอโทษด้วยนะคุณลุง ปีนี้อะ ปีนี้ขอน้องพิมพ์กินแต่ลุงนะ ปีที่แล้วลุงก็กิน ลุงก็กินทุกปีอะ ลุงมาเก็บทุกปี ลุงถือถุงผ้ามา แต่วันนี้ลุงยังไม่มา อืม เต็ม เต็มกระเป๋า ยังมีคนปั่นจักรยานอยู่ในป่าเลยทุกคน อันนี้ก็น่าจะอ่อน อืมลูก โอเคทุกคน ลาไปแล้ว <laughs> เต็มกระเป๋าขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะ ลาไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายนะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ